สินะเฒ่าเอ้ยค่อยละอุกหมกอุกเจอนำลูกเฮานะเสียดแนวเด้ออีนางมุยหั่นน่ะ
เอากระเซ็ดแนวใดข้อยก็บอกมันแล้วแต่มันก็บ่ฟังเด้เซ็ดแนวใด
อันบิ๊กฟุตอันนั้นเอาเขาไว้เขียนแล้วบ่เอามาอมมาดูแล้วออกควันอันนั้นเจ็ดแนวเด้อ
ข้อยก็สอนมันแล้วว่า อย่าไปโอมมันมีสารเคมีเขาเมียนเขียน
เจ้าหันตัวหลักนะบอกลูกบอกเต้าอยู่เฮือนอยู่ซานบอกเอาแม่พอให้ก็ให้ แต่ว่าบ่ให้ตีลูกตีเต้าให้เอา
จ้าข้อยก็บ่สร้างสิว่าเท่าเอ้ยเรื่องลูกนี่นะ ค่อยเว้าอยู่ต่อหน้ามันมันก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ต่อหน้าค่อยแต่มันไปเฮ็ดลับหลัง
ห่านเห็นบ่
และเดี๋ยวนี้เจ้าฮู้บ่เดี๋ยวนี้ อมบิ๊กเฟิร์สแล้วยังบ่แล้ว
อย่าบอกเลยว่าน้ำสโลสีแดงหัน
เออ
นั่นเห็นบ่
มันแห้งตุ้ยคนละจานบ่หวานมันขึ้น
อันสีแดงอัน เป็นกระป๋องอัน คือสติงหันกันละบ่
เออ
อันเขาสั้นวัยรุ่นกินหลายๆหันได
สั้นๆละนั่นเป็นอันนั้นน่ะ ข้อยละบอกว่าลูกเอ้ยอย่ากินหลายอย่าไปกินน้ำเขาเด้อน้ำแดงหนนะเบาหวานลูกสิขึ้น
ห่าน
แล้วมันละว่าแม่อันรุ่นนี้นี่กินแล้วเบาหวานบ่ขึ้นมันว่าแนวนี้ กินแล้วมันม่วนว่าซั่นจักมันสิม่วนจังไดอยู่ต่อหน้ามันอยู่ต่อหน้าค่อยนี่มันก็บ่กินดอกเท่าเอ้ย
โอ้ จักสิเฮ็ดแนวเด้อเนาะ
แต่ค่อยได้ยินหมู่มันเว้าว่ามันกิน
แล้วมีอย่างอีกอันนั้นอันใบไม้เขาย่องหันมาต้มอีกอันใบคือใบยางหันก็บ่มันใบเด้อใบข้อยก็บ่ฮู้ซื่อดอกเห็นเขาต้มจักป่นโออิชิจักป่นน้ำมะพร้าวมากินแล้ว โอ้ยโอ้ย เจ้าบอกเอาแม่อยู่เฮือนอยู่ศาลน่ะบอกเอาได้
ข้อยก็บ่สร้างสิเว้าตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะก็บ่เคยกินดอกต้มใบไม้นั่นน่ะมีแต่หากไม้อันมันดีเจ็บหัวกอกหัวเข้าเจ็บเอวเจ็บหลัง
นี่เย
อันนี้เด็กน้อยซ้ำนี่น่ะเขาทันเจ็บอีหยังข้อยก็ว่าอยู่ แต่ข้อยนี่นะอายุ40ปลายปีนี่นะข้อยยังไม่ได้เจ็บอีหยังข้อยยังบ่ได้ต้มหมดใบไม้กินแล้วเขาหนะหากกับวัยรุ่น10ปลายปี20ปลายปีนะ
อันจะสิค่อยนึกออกแล้ว อันเรื่องอันที่เล่ามานี่ มื้อนั้นค่อยไปเซฟเนาะ มันมีพวกนึงก็ละบ่ เขามาแก้เสื้อดอก ค่อยเราไปใส่น้ำเขาสามฝ่าผู้ไหน
น้ำสีแดงหัน หรือว่าน้ำหยังหรือว่าน้ำต้มใบไม้
สีแดงหันแน่แล้วก็ต้มใบไม้ให้หอมๆก็ละบ่ เขาใส่น้ำก้อนก็ละบ่คน ใส่กันผู้ดูดก็ดูดผู้ยกก็ยก มันนี่ค่อยไปใส่อันบักสามฝ่าน้ำเขาหนนะ มันเผ็ดแน่เนาะกินตำหุ่งเผ็ดแน่ค่อยไปใส่น้ำเขา
คือบ่ใส่จอกจะไปใส่หยังฝา
เอาเขายกให้สามฝ่าค่อยก็กึบบาทเดียวเลย บัดนี้รู้สึกว่าตัวเองฟิลได้แล้วม่วนในบ้านนี้
โอ้มีฟิวอีกเจ้า
พวกอันนั้นพัดเปิดพัดไปเอาเครื่องเสียงอันตู้อีวีหันมาเปิดบาทนี่
เออแห้งคักแล้วมัน
ตู้ดังๆอัน นุ่มๆมันม่วนน่ะนะตู้ดังแหงๆอะนะ
อีวีน่ะ
เออหน่วยม่วนๆก็ละบ่มันบ่มีสายอย่างแล้วมาปักใส่แล้วว่าม่วนอะไรเอาว่า ค่อยก็ใส่น้ำเข้าแล้วแหละแนวนี้
เออ
ค่อยก็ย่องรถบัดนี้ก็ใส่รถ
เออ
ขึ้นตั้งค่อยก็ขึ้นน้ำเขา
เออ
เออเขาก็ย่องว่าซั่น
โอ้ จะย่องท่านี่เลยวะ
บักมังเตี้ยแล้วมากอดเอวค่อยจะใส่แว่นตาซะแหน่
โอ้
ค่อยว่ามันแม่นน้ำอันนี้นี่บ่จากนี่นะ
กินละมวน
เออ
โอ้สรุปว่าลูกมันได้พอมันนี่สนะ
ค่อยก็คิดอยู่ค่อยมาคิดวิเคราะห์คิดไปคิดมามันอันนี้นี่แหละนี่ค่อยเบิ่งนี่เนาะอันม่วนนี่นะ เครื่องเสียงเพิ่นเป็นเครื่องเสียง EV อันค่อยมากซ้ำบาทนี่
เออ
ม่วนตื้มแหละ เออ
มื้อหน้าเขาสิบ่ได้ซื้อ
บักสิดูดก็ดูด บ่ได้ต่อไผได ดูดปุ๊บสีแดงมันออกอยู่ปลายอันบิ๊กเฟิร์สหั่นก็ละบ่เออม่วนเอาจังซี่ก็มี บักสิเอาเด้อก็มี
เออ
บักซึงก็มีบัดนี้ สีใด บักซึงน่ะ เออ ซึงยืนซึงย้อนแหละ
เออ
เออถือบักดีดก็ดีด ถือบักย่อมบาดนี่
เออ
เอาจังซี่ก็มี
เออ
ปึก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 
เออ
ถือบักย่อมเด้
เออ
เออ โอ้ม่วนว่าซั่น
บักย่อม
เออ
เออ
อันนึงก็สิแม่นย้อนอันเครื่องเสียงนี่แหละค่อยว่านะ คันเครื่องเสียงบ่ม่วนตู้คือหูขี้เขาคือสิบ่เต้น คันตู้อีวีนี่สุดยอดแล้ว เอาเจ้ามานั่นเด้อมันมาแล้วเจ้าบอกมันเด้อเจ้าสอนมันเด้อค่อยสิลงว่านแห่ก่อนเด้อ
เอาในนี่เท่าค่อยสิเว้า มื้อหน้าค่อยสิซื้อตู้อีวีนี่มา แล้วค่อยสิซื้อน้ำแดงมาให้เจ้ากิน ละให้มันถึกมากอันนั้นเด้อเออมากปืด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 
โอ้มักย่อมหวะ
ปืดเออมักย่อมเนี่ยนี่เด้อคันมึงบ่ย่อมแล้วมึงตาย
บุกินก็ได้น้ำแดงเขาซื้อตู้อีวีนะ
เออคันมึงบ่ย่อมแล้วมึงตาย
เอา ค่อยสิลงไป
นึ่งข้าวให้กิน
อันว่านแห่ก่อนเด้อ